โอเคครับทุกคนครับก็มาอยู่ที่หน้าเกมของ Mahjong Way ภาคหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมครับ ทุนมีอยู่ 20K เมื่อกี้ถามในกลุ่มมาแล้วนะครับไม่มีใครตอบอ่ะทุกคน <laughs> ผมถามว่ามีอยู่ 20K นะไปไหนดีเพื่อนๆนะครับ ก็มีใครตอบก็เลยไปดูในกลุ่มมานะครับนี่ ในกลุ่ม Lucky Time ไอ้นี่ช่อง V5 นะครับทั้งหมดมันมี 6V
好歹让我吃一个嘛。
นะครับ V5 นี่ห้องนึงก็ประมาณ 2,000 เพื่อนๆครับมีอ่างด้วย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่เคยไปไม่เคยสัมผัสเลยที่แบบนั้น นะครับ อันนี้ เห็นไหมก็มีเพื่อนๆไปเล่นนะครับเมื่อตอน9 โมงเมื่อกี้ นี่เห็นไหม
大家小心，我听牌。
ตอนนี้เวลามัน 9:41รอ Lucky Time เหมือนเดิม นะครับ เมื่อวาน Lucky Time ก็ช่วยเรามาเยอะนะครับรอบของลุงสองเนาะ โอเคมาครับมาเกมนี้ไป บิดหยาบๆเลยดีกว่า บิด2 บาท
嘿嘿，
เดี๋ยวเลือกเบ็ดก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
一个。
เอา200แล้วกัน
个班嘛，打么是来么是。
มา เมื่อวานเกมนี้เราก็แตก ใครไม่ได้ดูไปดูช่องอนาก้า วันนี้เสียงดีขึ้นหน่อยครับโอ้
东园一点红。
เฮ้ยเฮ้ย มา อัดเทอร์โบไปเลยครับ
二条。
ไม่งั้นมันจะเสียเวลานะครับ เราตั้งเป้าว่าจะเล่น ไม่เกิน20 นาทีต่อ1เกมเพื่อนๆครับเพราะว่าบางทีเล่นนานไปนะครับมันไม่มีความหมายอะไรเนาะเมื่อวานผมเล่นเกม
东园一点红。
ใหม่อะโตตั้มอะ ก็เล่นอยู่ประมาณสัก16 นาทีได้ครับกลับมาหมื่นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรพิเศษนะครับผมว่าเล่นยากนะสำหรับเกมนั้น
8万。
เสียวโอ้สวยครับ
五条。
มาต่อ ได้อยู่ได้อยู่
二条。
ดูกันไปยาวๆดูกันไปยาวๆ ดูกันไปยาวๆ 2,100 ครับ โอ้
红中。
และในกลุ่มเล่นกันเยอะเนาะ สำหรับเกมมาจองหนึ่งตอนนี้ คือ สไตล์มาจองนะครับตอนนี้ในกลุ่มมันเล่นกันเยอะทั้งจองหนึ่งจองสอง แล้วก็ สมาชิกระดับหมื่นกว่าคน ไปมาจองกันหมดนี่ถือว่า ชัดเจนเนาะ มันก็ต้องมีดีอยู่บ้างแหละ นะครับแล้วเดี๋ยว จะมีลัคกี้ไทม์มาอีกนะครับไม่รู้ว่าจะมีมาจองหรือเปล่า เฮ้ย เห็น scatter เริ่มมาแล้วครับ แต่ทุนเราก็เริ่มหมดเหมือนกัน
东园一点红。
อืม
东园一点红。
เข้าฟรีแต่เพื่อน
二条，
โอ้โห ตัวแพงตัดแถวสองหมดเลยนะครับ เนี่ยไอ้จีนแดงเนี่ยตัวแพงนะครับ
二条
เออ สวย เอาดีครับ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 โอ้โหว่าวยาวเพื่อนเบ็ด200นะครับ มา
五条
มันต้องมีฟรีบ้างนะสักครั้ง เกมนี้อาจจะเข้ายากกว่า จองสองเนาะ แต่เวลาเข้าแล้วมีสะเทือนทุกครั้งเลยนะครับ
东园一点红。
สวยวายสองแต้วมา โอ้โห ไม่ถึง
二条，五条，二条，五条，二条，
两倍
东园一点红。
三倍
二条，
两倍，
全中，
三倍。
二条，
两倍，
五条，
三倍，
八万，
两倍，
白板，
两倍，
椰汁儿，
两倍，
八万，
三倍，
红中，
五倍，
โอ้
两倍，
八万，
五条，
1,800โอ้ยไม่ต่อเสียดายจังเลย
二条，
两倍，
เอาดีครับ
八万，
三倍，
ต่อหน่อยมา
红中，
五倍，
เอ้ยอาขีดเนี่ย
五倍，
อาขีดโอ้ย เฮ้ยไม่ตกเฮ้ย
五条，
scatter
两倍，
红中，
两倍，
白板，
两倍，
五条，
三倍，
红中，
两倍，
东园一点红，
两倍，
五条，
两倍，
ไม่เข้าฟรีเลยว่ะทุกคน
五条，
两倍，
八万，
两倍，
白板，
โอ้
两倍，三倍，
五条，
五倍，
红中，八万，
两倍，
红中，
500มา200ครับ
三倍，
椰汁儿，
两倍，
二条，
三倍，
五条，
五倍，
红中，八万，
五倍，
โอ้ย
两倍，
东园一点红，
มันต้องฟรีบ้างแล้วโอ้ไม่เข้าครับ
三倍，
八万，
两倍，
红中，
两倍，
หยุดหยุด เอาใหม่
红中，
两倍，
เปลี่ยนมาเป็นเบ็ดร้อยนะครับ
五条，
两倍，
二条，
三倍，
八万，
两倍，
东园一点红，
三倍，
八万，
两倍，
五条，
两倍。
โอ้ โอ้ยยังไม่มีคำนวณเลยครับบ้าจริง
一点红。
2倍，
อ่ะ10หมุนสุดท้าย
2倍，
二条，
3倍，
โอ้โห โอ้โห สัตว์เอ้ยไม่มีอะไรครับ
2倍，2倍，
二条，
3倍，2倍。
อ่ะโอเคครับพอ ไม่รอดนะทุกคน ไม่มีอะไรพิเศษในวันนี้ เมื่อวานมันมีทีเด็ดมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ไม่แตกดังกลุ่มว่า
等我話先。
นี่ เอาใหม่เอ้ยลัคกี้ไทม์มาแล้วนะครับ
爽手啲啦，瞓都瞓啦。
ไม่มี <laughs> โอเคก็อันนี้ก็จบไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป
紅乜鬼嘢啊？仲想帶我啲靚牌？
ต่อเกมในช่วง Lucky Time กันนะครับไปเลยครับทุกคนสวัสดีครับ